ยานสัญญาเก่านัดเจ้ามาฟังที่ใจ อยากพักเวียนไปคืดลายอย่าไป อยู่ห่างอยากมีผู้มาแทรกกลาง ระหว่างที่เราล้างไกล อยากมาเห็นหน้า โทรมากะบอกแค่ใจ พี่น้องเข้าหอเจ้านาย แล้วอายสิพาวมารอ ผมก็จบ พอกันอยู่ในเมืองกรุงอยากให้ช่วยกันพยุงความหาความหวังที่รอ ใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอขอเดือนละครั้งได้บ่ อายขอเวลาพบกัน มือแรงมากบ่ อายขอพ่อหน้าจักหน่อยก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อายเป็นเจ้ามือยิ้มขอบ่ต้องหารกัน ได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคนคอย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงพี่น้องร้อยเอ็ด พี่น้องบ้านอุ่มเมาพี่น้องเกษตรวิสัยมื้อนี้เดินทางเป็นแห่งใจชมผลงานการแสดงให้พี่น้องเฮามีความสุขหลายๆครับสวัสดีพี่น้องที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน อยู่ดีมีแห้งครับขอบคุณครับ ผมก็จม พ่อกันอยู่ในเมืองกรุงอยากให้ช่วยกันพยุงความหาความหวังที่รอ ใช้โทรศัพท์ดูแลใจคงไม่ดีพอขอเดือนละครั้งได้บ่ อายขอเวลาพบกัน มือแรงว่างบ่ อายขอพ่อหน้าจักหน่อยก๋วยเตี๋ยวร้านเริ่มปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อายเป็นเจ้ามือกินของบ่ต้องหารกันได้สบตาเป็นรางวัล ก็ขึ้นสวรรค์แล้วใจคน คอย ขอบคุณเงินรางวัลนำใจครับอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่าง หายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ พี่น้องปรบมือเป็นแห้งใจให้แน่พี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ ก่อนอื่นสิบนิ้วของผมพิธีกรพงษ์ลำเพิ่นพร้อมกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับน้องแอนอรดีกราบลงแทบตักพี่น้องเบอร์สุคนกับพี่น้องอยู่ในสถานที่มองนี้คือผู้ให้การสนับสนุนกับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของมื้อนี้ครับขอบคุณคณะกรรมการฝ่ายจัดงานคณะผู้นำฝ่ายปกครองนะครับขอบคุณพี่น้องบ้านอุ่มเมาเบิดทุกหลังคาเฮือน ให้โอกาสให้ความเมตตากับลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยได้มีโอกาสนำคารวานความสุขนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันยิ่งใหญ่สำหรับค่ำคืนของวันนี้ขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านทุกนายนะครับรักษาการรักษางานที่ลืมบ่ได้ขอบคุณทุกความหักทุกแห่งใจพี่น้องเฮาจากหลายๆสถานที่เสียสละเวลาอันมีค่าเสียสละที่นอนอันอ่อนนุ่มออกมานั่งเป็นแห่งใจชมผลงานการแสดงลูกหลานทีมงานครับการแสดงค่ำคืนนี้หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดคำเบาคำจาใดครับบ่ถือบ่ควรบ่เหมาะสมสิบนิ้วของลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตต้องขอกราบประทานอภัยพ่อแม่พี่น้องไปณโอกาสนี้ครับนี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกชีวิตครับ ประเพณีอันยิ่งใหญ่ครับนั่นแหละของหมอลำใจเกินร้อยนะครับในฤดูกาลปีที่เจ็ดได้มีโอกาสมาเอาบุญบังไฟครับเข้านาเทศกาลประเพณีบุญบังไฟพี่น้องครับขอฝ่าขอฝนเนาะนะครับพี่น้องคงสิมวนกับการแห่บุญบังไฟบังเว้นนี่มาหอดพี่น้องแห่พอดีพี่น้องครับหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาจากชลบุรีเมื่อคืนนี่อยู่ศรีราชานะครับกับการออนทัวร์รอบที่สี่ของฤดูกาลปีที่เจ็ดไปเยี่ยมยามถามข้าวพี่น้องอีสานบ้านเฮ้านะครับเดินทางทำการทำงานอยู่เมืองหลวงเมืองใหญ่พี่น้องครับเอาเสียงหลองเสียงล่ำเสียงพิณเสียงแค้นไปฝากพี่น้องในเทศกาลวันแรงงานแห่งชาติเมื่อนี้เดินทางมาหาพี่น้องมาเอาบุญบังไฟน้ำพี่น้องให้พี่น้องเฮามีความสุขหลายๆพี่น้องเขามาแล้วประชาสัมพันธ์เอิญพี่น้องเขาออกมาม้วนพี่น้องครับพี่น้องที่เดินทางมาหอนมาถึงแล้วอยู่ภายรอบนอกนะครับเข้าสู่สถานลานเพลินได้เลยนะครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องเข้าจากหลายๆสถานที่มาปูสาดปูเสือรอชมผลงานการแสดงตั้งแต่หัวค่ำนะครับวันนี้เรามีไลฟ์สดขึ้นหอดอยากห้องให้ฟังอยากล่ำให้เบิ้งนะครับพี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิด อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับถ่ายทอดสัญญาณภาพและเสียงโดยทีมงานเอเย่นแซกโซโฟนให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกับการชมหมอลำใจเกินร้อยสำหรับค่ำคืนของมือนี้ครับหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมาจากบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านโนนสะแบงตำบลขามเลี่ยงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามด้วยการนำทีมของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยครับพระเอกบอยศิริชัยสร้างสรรค์งานโชว์ยิ่งใหญ่อลังการมอบความสุขให้พี่น้องสำหรับค่ำคืนของมือนี้ครับให้พี่น้องเข้ามีความสุขหลายๆครับพี่น้องเป็นยังไงห่อนบ่อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างเครื่องน้ำแตกน้ำแตนเหรอเนี่ยเนี่ย ออกเบิดทุกคู่เลย เอาพี่น้องครับหมอลำใจเกินร้อยปีที่เจ็ดมาพร้อมกับบริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์และการตลาดทุกประเภทผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อคนรักสุขภาพของเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคุณและการนิเย่วิตามินซีบูสเตอร์เซรั่มสวยพุ่งตรงปกไม่จกตาผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับบัดนี้จะนำพาพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่บรรยากาศงานเพลงลูกทุ่งช่วงแรกครับพระเอกบีณฤบดินทร์มอบความสุขให้พี่น้องแฟนๆครับ
โอ้โอ้ โอ้โอ้ เฝ้าส่องเฟซบุ๊ก ส่องไอจีเธอทุกคำเช้า ติดตามข่าวข่าวเพราะยังทำใจบ่ไหว หลังจากที่น้องเลือกเขา เขากับแฟนเก่าและโตอยู่กับอายถูกถอดรายชื่อออกจากห้องหัวใจ แต่อายยังคอยห่วงหา ต่างหยดน้ำตา เมื่อได้เห็นข้อความเงาเงา คือแชทผู้สาวบอกว่าโดนเขาทำร้ายมา เจ้าถามว่าเกิดจังได้ หากแต่ของหวนคืนมาหา เฝ้าตอบแบบบอกคิดเลยว่า สองอาอ้อมแขนรับขวัญ คนใหม่ กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบบ่ทา สิบ่สอนหยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบได้ ถึงแม้จะยังเจ็บแต่ความรักยังเหลือล้นเหลือใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้อายขอกอดเธอ จำคำอายเด้อ หากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้อายท่าเสมอ บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายมีไว้เพื่อเธอหากเจ็บ ให้กลับมาเจอ อายยัง รอเธอเด้อ ลา สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องร้อยเอ็ดครับพี่น้องเกษตรวิสัย แฟนๆหมอลำใจเกินร้อยฟังเฮาถือว่าเป็นกำลังใจในคืนนี้ ขอให้มีความสุขหลายๆครับ กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแต่หมอนหา สิบอซอยอังสักคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบใด ถึงแม้จะยังเจ็บแต่ความรักยังเหลือล้นใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้อายขอ เธอจำคำอายเด้อ หากวันไหนเธอเสียใจหากเขาทำให้ช้ำเมื่อใด กลับมาได้อายท่าเสมอ ก็ต้องเดินอายอ้อมกอดอายไม่ไหวเธอเธอความเจ็บ ให้กลับมาเจอ อายยังรอเธอเด้อ ขอบคุณกำลังใจจากคุณแม่นะครับผมขอบคุณกำลังใจพี่น้องครับให้พี่น้องจะดีมีแห้งลำไว้ลำไว้ทุกคนทุกคนเติมกำลังใจเด้อ ขอบคุณครับ เห็นผู้ชาย